สวัสดีนะครับในสื่อจริงทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบบ่ายวันนี้กดเข้านี่มาดูนี่แหวกแนวแหวกมาเลยนะ น้องแสงดาวมาอีกแล้วนะครับนะ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี บอกช่วงนี้พี่คิงน้องแสงดาวมาดีมาก ไม่คิดจะลองดูหน่อยเหรอ ไม่เลยตอนแรกบอกไปแล้วว่าไม่เล่น แต่เปลี่ยนใจแล้วนะ ลองดูสักนิดนึงก็ได้นะ นี่กลัวมาแค่นี้เอง ดูห้าร้อยพอกรุบกริบนะ ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วเหมือนที่บอกไปเกมนี้แม่งเล่นไม่ค่อยได้ตังค์ไอ้เหี้ยเออแต่ก็ อุตส่าห์ทักมาบอกแล้วก็ลองดูก็ได้นะอ่ะโอเคไหมครับนะ เปลี่ยนบรรยากาศมาลองน้องแสงดาวดูก่อนหน้านี้นี่ไม่ได้เล่นเลย เพราะว่า ไปคิงว่ามันเน่าพอๆกับเกมโอลิมปัสเออ อืม เห็นไหม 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 อือหืออือหือ โอ้ย โอ้ย อายานี่ถ้าลงนี่ perfect ไปแล้ว เออ เออ อืม ก็ไม่ดีนะเนี่ย อืมเผื่อนั้นเผื่อนั้นลงมาสามอยู่นั้นนั้น อืม สองร้อยหรือร้อยหนึ่งก่อน เอาร้อยหนึ่งก่อนมา เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เน้นตอดตอดดีกว่าเชื่อพี่คิงนะกำไรไม่ต้องเยอะเกมนี้ได้สักห้าร้อยเนี่ยเอามาห้าร้อยได้สักห้าร้อยสามร้อยสี่ร้อยนะครับ โอเคไรสัตว์อืม อืม มาดูสิ ดีหรือเปล่า แต่ดูจาก คร่าวๆแล้วด้วยสายตากูว่ามันไม่โอ เออ อืม ไปแล้วห้าหมุนนะครับ เพิ่งได้คูณสองให้คำนวณหนึ่งทีอะ มันดีตรงไหนวะเนี่ยเฮียอืม ยก อ่าอุ้ยเอ้ายังไม่ได้เหรอสีฟ้าน่ะ โอ้นึกว่าได้ดาว อืม อืมเอา มีอ่าสีฟ้ากับเขียวไม่ได้เลย ปึ๊บ อืมเอา ยก อายาโอ้ลายสวยอยู่นะเมื่อกี้ อืม อืมยกยกยก ยกลูกยกยก ยกได้แล้วยกเออโอเคอ่ะยังดีดอกนี้หกสิบเจ็ดสิบผาง โอเค โอเคไม่ขาดทุนแล้วไหมครับ อืม
To the stars.
อืม
Lightspeed.
อืมเอาโอ้กำไร ถึงสิบบาทไหมเนี่ยกำไรกูเนี่ย โอ้สิบสองอืมหืมไม่ได้ โอ้ลาย กำไรสิบสามบาทตอนนี้สุดยอดไปเลย แต่ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะอืมเอายก ยก ยกดอกนี้ยกได้แล้วไอ้เหี้ยยกยกเถอะโอ้โหสิบเจ็ดบาทมึงไม่ยกเลยส้นตีน โอ้ โหถ้ายกดอกนี้ได้สองสามร้อยอ่ะมีคูณสิบกว่าโลอยู่แล้วมั้งครับ มา เฮ้ยได้อยู่นะเออมันจะเล่นๆก็คูณสิบกว่าอยู่นะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องหวังคูณพันอะเอาสักคูณยี่สิบสามสิบนี่ก็ดีใจใจหาแล้วอืม อืม อืม อืมเอาว้าวหมดเอา อืม
Stardust Magic.
ฟับแม่อะไรแวบๆโหยมึงดูคำนวณดิ อืม คำนวณอยู่สองทีแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ อ่ะ ร้อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวถ้ากำไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับ
Free spins.
ถ้าไม่กำไรเราก็เน้นซอยเอาแล้วกัน
Let's go.
เผื่อน้องเขาชอบแบบซอยยิกยิก ซอยทีที
Stardust Magic.
ซอยขยันซอยเข้าไว้อืม อืม
Cosmic Riches.
อืมคูณแปดสวย โบ๊ะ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 ไอ้ยานึกว่าฟ้าฟ้าจะได้นี่ เออ เออ ไปคำนวณหน่อยลูกอ่ะยกได้แล้วยกได้แล้วเอายกยกอ่าสวยไอ้ยาดาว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 โอเคเอ้ยบาทเดียวอย่างเงี้ยนึกว่าได้เยอะ โอ้แดงอ่ะ ยกอีกทีไหมยกอีกทีไหมอืมโอเคเอา ปั๊บ มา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 
Stardust Magic.
มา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  อืม
Cosmic Riches.
โอ้ยกยกยกรวยนะยกรวยนะ ยกรวยนะ
Star Kiss.
แต่ว่ากระจายเลยเออโอเคคูณสองมาบาทหนึ่งเอามาก่อนอืมเอา
So bright.
เอ้ย อ่าฟ้าได้ไหมเนี่ยสองตัวคุณเนี่ย ปึ๊บอืมไม่ได้เฉย แดงได้เอ้าไม่ได้แล้ว ไอ้ยี่นึกว่าได้แดง นี่ พอขาดตัวหนึ่ง อ่ะขยับกันครับ ก็ไม่แย่นะเออก็ถือว่าไม่ได้ดูดอุ้ย อายา อายา อายาดาวโอ้โห ร้อยหนึ่งเอ โอ้โห เอาไว้เฮ้ย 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 free spin หน่อยลูกไป จัดไปแบบหยาบๆ free spin แบบหยาบๆอือหือ อือหือแน่นแน่นดูเต็มกระดาน อ่ะสองร้อย
Free spins. Let's go. Cosmic riches.
อืม
Star power.
เหลืองอ่าได้อยู่ ยกอีกทีดิ
Cosmic riches.
สวยโอ้โหยังไม่ได้ดาว
Stardust magic.
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย อ่ะอย่าได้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 ยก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 ลูกยก ยกแล้วยกแล้วยก ยกไอ้ยาคูณสี่โอเคเอามาก่อนมา
Comet Blast.
มานี่ต้องยกบ่อยนะลูกนา มานี่สองร้อยนะลูกนา อืม
Comet Blast.
อืม อืมเอาเก็บคุณไปก่อนลูกเก็บคุณไปก่อน เฮ้ย ยกไหม อือหือโอ้มานี่มีทรงมีทรงจะเข้าเนื้อ
To the stars.
เออ อุ้ยฟรีโอ้โหขาดตัวหนึ่ง ม่วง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 โอ้โหม่วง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 สองตัวโอ้ยชิบหาย เหลืองรอไม่ได้โอ้โหยัดพร้อมโอ้มานี่จริงๆนึกว่าสวยแล้วเนี่ยจริง อืม
Divine.
ขาดทุนเฉย
Congratulations.
เวน โอ้ลายนี่น่าจะได้นะจริง อ่ะซื้อไปเลย ไม่แถมด้วยนะวันนี้ โอ้ยังไม่ได้ free spin ด้านไหนสักรอบเลยนะ
Let's go. Celestial Bliss.
อืม อุ้ยอ่ามาปั๊บพูดปั๊บมาปุ๊บ เจ ต้องให้ด่าก่อนเยี่ยมมึงดูขับเคลื่อนด้วยแรงด่า
Lightspeed.
อืม โอ้แต่มึงไม่มึงไม่คำนวณเลยเนี่ย อืมยก ยกสิครับยกสิครับ ยกสิครับลูกยก ยกไอ้เหี้ยยก ยกยก อย่ายืนนิ่งยกโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่ยกตอนนี้มึงจะไปยกตอนไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยก ยก โอ้ยเหี้ยยกเถอะ โอ้ ยัดพ่อม โอ้โหกูจะกูตะโกนจนคอแห้งไอ้เหี้ยมึงยังไม่ยกอีกมึงดู
Celestial Bliss.
เออ อือหือ จังไรมากอืม เขียวโอ้ดอกนี้หกบาทยกสี่สัตว์ยก โอ้ทำไมมือมันหนักจังวะเหี้ยพอเล่นเบ็ดสองบาทเนี่ยอืม สิบบาทแล้วเนี่ยยกโอ้
Lightspeed.
โอ้ท้อเลยกู ท้อเลยกูโอ้โหอีดอก เออมือหนักขึ้นมา
So bright.
อืมเอา โอ้โหตัวแพงเสียดายนี่แพงสุดด้วยเนี่ย ที่ถ้าลงดอกเมื่อกี้น่าจะพอได้ลุ้นบ้าง อืม อืม
Glorious.
โอ้แต่ดอกสวยๆตอนต้นเกมแม่งไม่ได้อะไรเลยเสียดายยี่สิบบาทนะ อืม
Comet Blast.
อืม อืม นี่ขนาดแถมมาห้าหมุนแล้วเนี่ย
Lightspeed.
โอ้ พอเสกแม่งก็แสกฮะเสกห้าสิบตังค์ อืมเรียบร้อย มีแนวจะเข้าเนื้อสองไม้ติด อืม
To the stars.
โอ้ อือหือ
Congratulations.
สักกะหมามาก เอาปันก่อนสิบหมุน
Celestial Bliss.
อืม อืม เข้าฟรีแม่งเลยอืมไม่เข้าโอ้สองตัว อืมหืม อืมหืมเสือกเลยไปอีก อ่า ปั่นแล้วกันมาไม่ซื้อละเดี๋ยวเหลือสักร้อยหนึ่งไว้เผื่อมันฟลุกอืม กูเฉยๆมากเลยนะเกมตระกูลคูณพันทั้งหลายเนี่ยไม่โอเลยในความคิดเราเนาะ อืมหืม อืมอืมหืม อ่ะกดก่อนกดก่อน เดี๋ยวเลยเออไอ้เหี้ยดูออโต้ตั้งนานไม่เข้า
Free spins.
มาจ่ายกูเถอะ
Let's go.
ไอ้เหี้ยกำไรสักสามร้อยแล้วเลิกก็ได้ในวันนี้สักสองเกมติดได้ได้ได้สองเกมติดก็โอเคแล้วนี่ถ้าเมื่อเช้านี่ไม่ได้ตังค์นี่กูด่าที่หายไปแล้วนะอืมนี่ยังดีที่อารมณ์ดีเมื่อเช้าได้ตังค์
Cosmic Riches.
เกมหาอะไรก็ไม่รู้ ไม่โออุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยคูณสามเองโอ้โหยกอีกทีดิยกอีกที โอ้ยกอีกทียกอีกทีขอขอเห็นวงแขนอันขาวๆของน้องโอ้ยเยอะหกสิบบาท โอ้ย ไม่ยกแล้วเว้ย โอ้โหลายอย่างสวยลายอลังการล้านแปดอืม อืม โอ้ดอกเมื่อกี้เสียดายนะได้สักคูณสิบนี่แม่งได้หกร้อยแล้วอ่ะ เออ เบ็ดหกนะ เบ็ดหกนะ โอ้โหยัดป้อน เบ็ดหกเลยนะนี่ยกเถอะลูก ยกเถอะนะขอร้องพี่ขอร้องยกเถอะไอ้เหี้ยยกสิบห้าบาทแล้วยก ยกเถอะ โอ้ โอ้โหอีเวน ยกยากยกเย็น โอ้
Star Power.
อือหือดู โอ้ยจะซื้อเองเมื่อกี้มึงดูเบ็ดห้านะเมื่อกี้อ่ะเออจ่ายสองร้อยเอง หมดกว่าหมด โอ้เบ็ดห้าเมื่อกี้จะจ่าย
Free spins.
เนาะ กำไรติดสักสองร้อยก็บุญแล้วเมื่อกี้เลิกได้ แล้วเนี่ยจริง
Let's go.
กูดูทรงว่าหมดโอ้แต่มันไม่มีไม้ไหนจ่ายเลยนะ
Lightspeed.
อืม มีไม้แรกที่พอดูดีอยู่เมื่อกี้กำไรอยู่สิบบาทก็ไม่เรียกว่าดูดีนะเพราะคุณมันมันคูณเยอะอ่ะมันมันถือว่ามันได้คูณเยอะแล้วกันนะ
Star power.
อืมอุ้ยแดงได้ไหมแดงได้ไหมโอ้
Divine.
โอเคได้อยู่คูณเจ็ดดีๆลูกดีๆความหวังสุดท้ายแล้วลูกไม้นี้อือหือหัวใจมาแต่ละทีด้วยนะอืม
To the stars.
โอ้
Star power.
อืมฟ้าเออน้ำเงิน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 ลงไอ้เหี้ยลงน้ำเงินอุ้ยอุ้ยโอ้ยเสียดายไหมนี้น่าจะไหลสักนิดนึงอุ้ยเออเออโอ้ยคูณยี่สิบห้าแล้วนะครับโอ้ยได้ลุ้นอยู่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 ดีๆนะลูกนะอันนี้ขอดีๆนะสามหมุนนะครับโอ้ยเย้ยมึงไม่จ่ายเลยสัตว์
Stardust magic. To the stars.
กระพริบไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้
Congratulations.
โอ้โหนึกว่าจะได้โอ้ยคูณยี่สิบห้าเยอะสุดแล้วนี้
Free spins. Let's go.
จ่ายยากชิบหายอืมอุ้ยได้ไหมม่วงๆเนี่ยอันเดียวเองขาดอ่ายกลูกยกยกเลยน้องไอ้ยาโอเคได้อยู่คูณห้ามาอุ้ยโอ้ขาดอันเดียวเองอ่ะอ่าเขียวได้อุ้ยอุ้ยคูณสิบอุ้ยไอ้ยาไม่แถมเลยได้อยู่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 คูณสิบห้าเลขสิบเอ็ดหมุนนะครับสวยๆนี่สวยๆสวยๆยังมีโอกาสรอดนะครับสวยๆสวยๆอ่าเดี๋ยวโอ้ขาดอันเดียวคูณพันแม่งอยู่ไหนหมดวะเหี้ยมึงดูยังไม่ไม่เห็นคูณหน้าคูณตาคูณพันเลยเกมนี้เรายังไม่เคยเห็นคูณพันลงมาเยือนเราเลยนะเอาจริงมันมีอยู่จริงไหมเหี้ยคุณได้คูณพันเกมเนี้ยแต่ไอไอไอเกมอ่าสวิตบอนันซ่านี่ลงบ่อยช่วงนี้นะ
To the stars. Divine. Stardust magic.
แต่มันไม่ค่อยจ่ายตัวแพงหรอก
Star kiss.
อือหือเอาเหลืองอ่ะมีอ่ะสวยลูกสวยไหลโอ้ยไม่ไหลยี่ห้าผางสามหมุนเหลืองโอ้ได้อยู่ขอเขียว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 อ่ะน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหเย้ยเกือบได้อายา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 หมุนสุดท้ายคูณสามสิบนะครับโอ้โหเย้ยดีๆอีกสักตัวหนึ่ง
Power.
scatter แถมมูก่อนแถมมูก่อน scatter แถมมูก่อนแถมมูก่อนแถมมูก่อนเออนั่นแหละแถมกูก่อนไอสัตว์แถมมูก่อนมาฮู้ห้าหมุนนะครับสามสิบห้าแล้ว อ่า ไหลลูกไหลไหลนะลูกโอ้ยห้าสิบตังค์ โอ้ กำไรได้ไหมเนี่ยเหี้ย
Star power.
อุ้ย โอ้ยเหี้ยอย่างละตัวเลยว่ะไอ้ยาเนี่ยมึงดูอย่างละตัวเลย โอ้ยสี่สิบกว่าแล้ว
Star Kiss.
เออตัวสุดท้าย ขอร้องขอร้องไอ้เหี้ยนี่อันเดียวอันเดียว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 เออ ขอขอไอ้เหี้ยแดงไอ้เหี้ยแดงสองอันไอ้เหี้ยแดงสองอันโอเคเหลือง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 เออไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยดูดูไม่ทันเลยสัตว์โอ้โหโอเคพอ อะไรสามร้อยพอแล้วไอ้สัตว์เลิก แม่ง โอ้โหจ่ายโคตรยากเลยนะครับ โอ้ย โอ้แต่มานี่คูณโคตรเยอะเลยคูณห้าสิบอ่ะสี่เก้าเมื่อกี้ โอเคพอแล้วกำไรสามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแย่โอ้แต่ถือว่าจ่ายโคตรยากเลยเยี่ยมึงดูมัน มันไม่แดกก็จริงแต่มันก็ไม่จ่ายมึงเห็นไหมเออ แม่งคำนวณตัวแพงๆไม่ค่อยจะลงด้วยแล้วก็เท่าที่ดูก็แต่ก็ถือว่ามันไม่ได้ดูดมากอ่ะเออเราซื้อไปร้อยหนึ่งมันก็จ่ายไปเจ็ดแปดสิบสี่ห้าสิบอืมก็ครึ่งครึ่งเฉลี่ยนะว่ามันเกือบเลยครึ่งมานิดนึงอยู่เหมือนกันนะอ่ะโอเคไหมครับพอแล้ว กูว่าได้แค่นี้ดีแล้วนะฝืนมากกว่านี้น่าจะหมดนะครับนะยังดีที่ยังได้กำไรเนี่ยสองเกมติดได้ไม้ละนิดไม้ละหน่อยก็ถือว่ายังโอเคแต่ยังไม่มีคูณพันล่วงลงมาเลยวันนี้เต็มที่คือคูณสิบนะครับนะโอ้ ก็ถือว่าไม่โอนะเออถ้าเทียบแบบ เอฟ ซี บอกว่ามันมาดีกูก็ว่ามันเฉยๆนะครับนะอ่ะโอเคนะครับโอ้โหนี้มาดีได้กำไรสองเกมติดเดี๋ยวรอบเย็นมาอีกรอบนึงแล้วกันวันนี้นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ